ค่ะ ในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของปีนี้เนี่ยฝ่ายการพยาบาลเราก็ได้ดำเนินการจัดพิธีของวันนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ได้รับความเอ่อเรียกว่าเมตตาจากผู้บริหารของสภากาชาดไทยนะคะ แล้วก็ผู้บริหารของโรงพยาบาลนะคะ มาร่วมพิธีเปิดในงานวันนี้นะคะ ปีนี้เราก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของตั้งแต่โครงการล้านเต้าเราห่วงใยนะคะ ที่เราดำเนินการจัดกิจกรรมนี้ร่วมกับทางสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยนะคะ ที่เราจะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ วันพยาบาลสากล จนมาถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ที่ที่เราปิดโครงการไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมานำเสนอในวันนี้ในเอ่อในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาซึ่งเป็นวันพยาบาลแห่งชาตินะคะ อันนี้เป็นโครงการที่เป็นจิตอาสาด้วยนะคะ เราก็จะมีทีมงานที่เป็นกลุ่มพยาบาลที่เขาเชี่ยวชาญด้านการตรวจเต้านมนะคะ แล้วก็มาเทรนให้กับจิตอาสานะคะทำให้เขาเกิดความมั่นใจในการที่จะไปตรวจเต้านมให้กับสตรีไทยเรานะคะ ที่มาเข้าร่วมโครงการนะคะ ช่วงสองเดือนที่เราดำเนินการไปเรามีผู้หญิงไทยเราเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการถึงประมาณเกือบพันรายนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าตกใจว่าใน หนึ่งพัน รายเนี่ยประมาณเนี่ยเราพบความผิดปกติที่เต้านมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่ที่ทุกรายที่พบความผิดปกติเนี่ยนะคะ ทีมพยาบาลเราส่งประสานงานต่อให้ได้รับการตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ นอกนั้นเราอยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งตรวจแมมโมแกรมนะคะ แล้วก็เข้าพบคุณหมอได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเป็นผลงานที่เรียกว่าทุกคนระดมกำลังกันช่วยนะคะ แล้วก็มีคุณค่ามากๆนะคะ กับการที่พยาบาลเราเนี่ยช่วยช่วยเหลือผู้หญิงไทยเรานะคะ ในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ผิดปกติเราส่งต่อถึงมือคุณหมอเลยนะคะ ให้ได้รับคำแนะนำแล้วเราก็ยังจะช่วยให้คำแนะนำเขากลับไปตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ เอาไปช่วยตรวจพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เออ <laughs> ครอบครัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ให้ให้สามารถตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งเต้านมได้นะคะ นอกนั้นก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นบทบาทของพยาบาลโดยที่เราในช่วงของ Digital Health นะคะ เราก็จะเอา tele ต่างๆเข้ามาใช้แอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองนะคะ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ซึ่งทุกอย่างเป็นโรคเรื้อรังนะคะ ที่ถ้าเราคัดกรองตั้งแต่เบื้องต้นว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงยังไงนะคะ แล้วทีมพยาบาลเราก็จะให้คำแนะนำนะคะว่าเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ จะได้เอ่อไม่เป็นโรคเรื้อรังเหล่านั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเดิมเราก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นการให้คำแนะนำทั่วไปนะคะ ตอนนี้เราจะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาใช้ในการประเมินนะคะ หรือแม้แต่สื่อต่างๆ เราก็แขวนเข้าไปใน คิว อาร์ Code นะคะ นั้นคนไข้สามารถสแกนเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เอาคำแนะนำนั้นเนี่ยเอาไปใช้ในการปรับพฤติกรรมสุขภาพของตัวเองค่ะ ก็ในปีนี้ก็เรียกว่า ทุกทุกงานกิจกรรมของพยาบาลนะคะ ปีนี้เราเราเราโดดเด่นด้วยในเรื่องของเอา Digital Health มาใช้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เราจะจัด สัปดาห์วันพยาบาลแห่งชาติเลยนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาค่ะบริเวณอาคารภูมิสิริชั้นล่างเนี่ยนะคะก็ประชาชนทั่วไปสนใจนะคะมามาใช้บริการคัดกรองประเมินนะคะความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากทีมพยาบาลของเราค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ